สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูมัดคนสวยเช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณครูมัดมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันอีกแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าเป็นแบบฝึกหัดไหน แล้วมีวิธีการทำยังไง พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ เราจะมาให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ กับคำศัพท์ในช่องแรกนะคะ โดยคุณครูมัดจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอวงกลมล้อมรอบรูปภาพก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะ ช้าง เด็กๆเห็นไหนภาพไหนเป็นภาพช้างก็วงกลมได้เลยค่ะ ภาพที่2เสือ วงกลมได้เลยค่ะ ภาพที่3ม้า ภาพที่4ควาย ภาพที่5ลิง เมื่อเด็กๆใช้ดินสอวงกลมได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพที่เราวงกลมนะคะ ให้สวยงามค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ เราจะมาลากเส้นต่อเติมภาพให้สมบูรณ์กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องลำดับเลข1ถึงเลข10ให้ได้ก่อน เราจะมาทบทวนกันด้วยการนับ1ถึง10ก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนับไปพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเรานับได้แบบนี้นะคะ เราก็มาเริ่มลากเส้นกันเลยค่ะ จากเลข1ไปหาเลข2เลข2ไปหาเลข3เลข3ไปหาเลข4เลข4มาหาเลข5เด็กๆลากตามได้เลยนะคะ เลข5ไปหาเลข6เลข6ไปหาเลข7เลข7ไปหาเลข8เลข8ไปหาเลข9และเลข9มาหาเลข10ค่ะ เรียบร้อยแล้วเป็นภาพไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามได้เลยค่ะ
เป็นยังไงคะแบบฝึกหัดของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มส่งงานออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่คุณครูมัดจะได้ตรวจและเช็คงานให้เด็กๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูมัดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ